ที่ร้านไหน
ไอสัตว์เข้ารายการแล้วก็เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นนะเพื่อนมีความรับผิดชอบหน่อยสิให้มันรู้เนี่ยอันไหนเวลางานไหนเวลาเล่นอันไหนเวลาเมาส์ดาราอันไหนเวลาแบบเมาส์แบบคนในวงการ
ทุกวันเนี้ยนะ
ให้มันรู้หน่อย
ทุกวันเนี้ยนะเรื่องมึงเนี่ยนะเข้าหูกูเยอะที่สุดเลย ถ้ากูเป็นเมียมึงนะ
กูพูดได้ปะล่ะว่าเรื่องกูพูดได้ปะว่าเรื่องมึงก็เข้าหูกูเหมือนกันอ่ะกูพูดได้ปะล่ะ
จะ แต่กูคิดในใจนะถ้ากูเป็นเมียมึงอ่ะคือกูแม่งต้องแบบ superwoman อ่ะ
มันเรื่องมันเก่าเพื่อน
สมมติคนมาเล่าใช่ป่ะเล่าปุ๊บกูบอกหนู ธรรมดาลูก ที่หนูเจอ
เพราะเรื่องที่ไม่รู้หนักกว่านี้เยอะ
หนักกว่านี้เยอะไม่ต้องมาเล่านะกลุ่มพี่เฮียลูกเรื่องของหนูธรรมดาอ่ะพี่บอกเลย
ไม่แต่พี่ดีนะแต่กูเป็นคนดีนะกลุ่มมันเฮี้ยแต่ว่าพี่ไม่ได้อยู่กลุ่มมัน
ไม่ได้ มึงอยู่
พี่อะไร
มึงนี่หัวหน้าเลยค่ะผู้นำกลุ่มเลยค่ะถือไม้ง่ามไม้พองเลยค่ะ
กูอีกแยะ อะไรคิดอะไรไม่ออกอ่ะ
อ่ะลองทำมืออย่างนี้สิอ่ะไปตัดไม้พองสิ
ได้แล้วก็ถือน่ะถือธงนำพวกมึงเงี้ยเหรอคนมันก็ขยันพูดขยันเล่าไอ้เหี้ยเอ้ย
ถือธง ผ่านไปแล้วเรื่องมันเป็นอดีตเรื่องมันเป็นอดีตตอนนี้เพื่อนเราดีแล้ว
กูก็ไม่รู้ ขอบคุณมากครับ จบอย่างเงี้ยถ้าจบอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนกันได้คือแม้ว่าหัวจะเหี้ยขนาดไหนอะตอน landing ขอให้ land ดีๆโอเค
ถูกต้องต่อไปเนี้ยเวลาเล่าเรื่องกูอะถึงเรื่องกูมันจะข่มขืน <laughs> ข่มขืนข่มขืนข่มขืนแค่ไหนพยายามจบให้ดูแบบดีๆหน่อยนะ
ผมคือ มึงเชื่อปะ ที่ผ่านมาในชีวิตกูไม่เคยเอาเรื่องมึงไปพูดแบบเสียหายเลยเว้ยเพื่อน
โอ้ยแม่งนี่เพื่อนคนจริง
โคตรแท้
เพื่อนแท้
แต่กูแค่มีแอคหลุมเอาไปคอยคอมเมนต์เท่านั้นเอง
โอ้ไอ้เหี้ยหนักกว่าเดิม
เพราะกูไม่พูดไงเพราะถ้ากูพูดคนก็จะบอกว่าพี่โอ๊ตเล่ามาพี่โอ๊ตเล่ามา แต่ถ้ากูมีแอคหลุมกูพูดอะไรก็ได้
เออ
กูก็จะพิมพ์ลงไปเลยว่า
ได้กอได้ขอ
วันนั้นเห็นพี่นักร้องตัวย่อซอโซ่ ไปกับ ไม่พูดดีกว่า
เกลียดตรงนี้หัวเราะท้าย
เล่นตอแหล
ตอนนี้อยู่ร้านอะไร
ยังไงอะ
ตอนนี้อยู่มริเจ
ร้าน มารีจิ
ชื่อน่ารักเนาะ
หรอชื่อร้านน่ารักว่ะไม่ชื่อไม่ใช่แค่ชื่อร้านน่ารักนะร้านก็น่ารัก
ร้านก็น่ารักใช่
ร้านเก๋มาก
Where you come from?
I'm coming from like Tiwanon, Tiwanon,
โอ้จิวะหนอน
จีวาหนอน
you know,
จิวะ
จีวาหนอ
<laughs>
หนอนจิวะ
น
Tiwanon,
หนอน
Dolly. You can call me Dolly.
ดอลลี่
อ๋อ
Yeah, Dolly.
ดอลลี่ที่เป็นลางดอลลี่
<laughs> Dolly. Like a baby doll and
เอา baby
อ๋
like doll.
doll
เอาแกออก
อ
Yeah.
เสียงดอลลี่ดิ
doll
ดอลลี่
Yeah,
ดอลลี่
exactly.
Oh, exactly.
ไม่มีฟันล่างพูดไม่ได้นะสมมติไม่มีฟันล่างเด้อเลยเด้อเลยไม่ได้ไม่ได้ยาก
นี่เขาเป็นสาวฮอตมากในอินสตาแกรม
แต่พี่โอ๊ตต้องคอยจับนะ น้องจะเป็นลมนะ น้องเป็นแฟนคลับมึงนะ
เมื่อกี้น้องเมื่อกี้น้องเดินมาเจอหน้ากูน้อง เออไปหมดเออตกใจหมด
ทำไมน้องร้องไห้ทำไม
ชอบเขาแล้วแบบว่านานมากๆมากๆแล้วแบบ
เดี๋ยวหนูใจเย็นค่ะ ฟันลิปเปิดลิปเปิด
โอ๊ยขอโทษค่ะโอ๊ย
ไม่สวยเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่สวย
เลีย
แล้วก็คือสมัครบริษัทตั้งแต่แรกๆอะไรเงี้ยแต่ว่าบริษัทไม่เรียกแค่นั้นเองก็แบบ
เราก็ร้องเพลงสินะลูก คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะอ้าว
ปริญญาไม่มีแต่มีนะคะ
แต่นะคะ อย่างเงี้ยพี่โอ๊ตรับลูก
อ๋อเสียดายหนูต้องไปเต้นใหม่หนูต้องไปเต้นใหม่
กูพูดจริงๆนะ ถ้าสมมติคนมาสัมภาษณ์งานกูแล้วร้องเพลงเนี้ย
ไม่เอา
กูก็ไม่รับนะกูก็ไม่รับนะ
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
กูถามว่ากูจะรับทำไมคนแค่มีกูต้องรับแล้วเหรอ ไม่ได้นะ
ไม่ อันนี้คือน้องดอลลี่นี่คือ
เขาเป็นแฟนคลับ
เขาเป็นสายคิมคาเดเชียน
เออใช่ อันนี้ใช่เลย
มึงดูสะโพกดูสะโพกน้องโชว์สวดหน่อย โชว์สวดหน่อย twerk ให้ดูดิ ไปบับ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 
พูดเดี๋ยวโต๊ะถล่ม
โอ้ตากล้องที่มือสั่น
ไม้สั่นไม้จะแตกแล้ว
ตากล้องที่มือสั่นไปหมดเลยลูกเอ้ย
สายฝอเลย
หนูอายุเท่าไหร่แล้ว
32 เดือนนี้เดือนสิ้นเดือนนี้32
32
โอ้เหรอแต่หนูดูเด็กกว่านั้นนะแต่หนูดูเหมือน
ใช่ ขอบคุณ
20 ปลายๆวิธีการพูดเหมือนเด็ก
ใครๆก็พูดใครๆก็พูด เหมือนเด็กว่ะ
กูชอบที่มันหันแบบมึง
ใครๆก็พูด นี่ใครๆก็พูดแบบนี้หนูก็ไม่อยากจะปฏิเสธ
ใช่
ปฏิเสธมันก็ได้อีเหี้ย
คุณไปเจอเขามาได้ยังไง
เป็นสาว marketing สาว marketing สาย sativa indica
ฮะ อ๋อเหรอ อ๋อ หนูเป็นทำร้าน
No woman no cry
ฉ่ำอะพี่ล่องทุกวันล่องทุกวัน
ร้านยาไม่มีแต่ติดกัญชานะคะ ดูดกัญชานะคะ
พูดได้พูดได้
แล้วหนูทำหน้าที่อะไรคะ
เป็น
ปลูกปลูก
ไอสัตว์ ถึงว่าเนี่ยดินยังติดเล็บอยู่เลยเฮียมึงจะบ้าว่าไม่ใช่
ยำดิเฮียอะไรอะ
เออบอกว่าสัตว์
เป็น marketing
marketing ก็คือทำการตลาดให้
ทำการตลาดให้หลักๆก็คือโซเชียลมีเดียก็หา influ หาดูจัดอีเวนต์
ก็มีใบอนุญาตอะไรชัดเจน
ชัดเจนเป็นแนวแบบเพื่อการรักษาอะไรเงี้ย
โอเค
แต่ว่าเห็นทรงแบบนี้
ดูดกัญชานะคะ
ไม่มีแฟนมาเลย มีแต่ friend with benefit ประมาณ 100กว่าชีวิต
ไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ
ถ้าเรียกว่า relationship เลยอะแนะนำเนี่ยพี่โอ๊ตเนี่ยแฟนหนูไม่เคย
ทุกคนที่มาปกติหมดยกเว้นมึงนะ100 กว่าคนเฮียอะไรล่ะ
100กว่าคนค่ะ
ผมพี่ก็พูดไป แต่ก็มันประมาณนั้นมั้งประมาณนั้นมั้ง
ฮะ
ฮะ
เหรอ
เหรอ
ก็
ว้าว
สมมติ turn point ตอน 24 ช่วง 24 25 ไม่รู้จักมาก่อนเลยว่าการที่จะเข้าไปสู่ร่างกายอะเป็นยังไง
ก็คือตั้งแต่มัธยมมาจนถึงมหาลัยเนี่ยไม่เคยมีแฟน
ไม่มีเลย
ไม่เคยยุ่งอะไรเลย
ผู้ชายจีบจับมือ no I don't know like how to hold the hand no
อุ้ยโอ้ Don't touch me
อย่าจามาจามาจุ้มจามาจุ้ม
อะไรนะ
จามาจุ้ม
จะมายุ่ง
เขาก็เป็นคนแรกในชีวิตที่เข้ามาแล้ว hey what's up baby girl like oh, you so hot
เป็นคนเป็น
เป็นผิวสี
ว้าว
เป็นผิวสีเลยเข้ามา
เบอร์แรกหนูไปเบอร์นั้นเลยเหรอ
เป็นผิวสีเขาเข้ามา ด้วยความที่เขาโครงคือหุ่นไม่ได้ตัวใหญ่มาก สูงแบบหุ่นเป็นแบบเนี่ยผู้ชายไทยทั่วไปแล้วก็ว่าไม่เท่าไหร่หรอก
ว้าย
น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เปิดออกมาเจอไอ้เชษ
ขวดแบบเป๊ปซี่อะเป๊ปซี่อะความอ้วนอะคือหุ่นเทียบอะไรไม่ได้เลย คือปล่อยแค่ปล่อยออกมาปุ๊บหนูก็เชียแล้วกลับไม่ได้ด้วยอยู่ไกลด้วยอยู่แบบแอร์พอร์ตลิงก์อะพี่หนูไม่รู้จักอะไอ้ไม่เคยจริงๆเขาก็ไม่เชื่อดูทรงเราเที่ยวเที่ยงคืนเขาไม่เชื่อด้วยพอไปถึงขั้นนั้นปุ๊บกรี๊ดจนกระจกสั่นอะกรี๊ดแบบร้องขอชีวิตพี่สุดๆอะเหมือนหนูเพิ่งรู้เอาเหมือนเอาคัตเตอร์แบบกรีดอะ
แล้ววันนั้นมันผ่านไปด้วยวิ
เขาก็เสร็จแล้วเขาก็เลยเรียกแท็กซี่ให้แล้วก็แต่เราน้ำตาไหลในแท็กซี่ว่าแบบเออมันไม่เป็นอย่างที่คิดเลยอะไรเงี้ย
พอหลังจากนั้นคือ
แล้วก็เริ่มเข้าวงการเลย
เขาก็
แปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่ว่าจะลงเอยด้วยยังไงก็แล้วแต่มันจะไม่ลงเอยคำว่าแฟนเลย
no ไม่มี
เคสทุกเคสของเขาอะ80%เป็นคนผิวสีหมดเลย
ค่อนข้าง
อ่ะคนนี้ดีกว่า
คนแรก
ที่บอกว่าคนแรก
คนแรกก็ฉ่ำๆไม่ใหญ่ไม่เล็กมากฉ่ำๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็คุยไปคุยมามันก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แต่เรารู้ว่าเขามีลูก แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็contact กับแฟนเก่าเขาเพราะว่าเรื่องลูกเราก็โอเคไม่เป็นไรก็อยู่ด้วยไปอยู่ไปอยู่มา เราก็ถามพอไปเดือนที่ 5 เราเป็นอะไรกัน You are my girl is a girlfriend แบบเหมือนกันไหม You are my girl พูดแค่นี้ แต่ไม่ได้พูดว่า girlfriend ไม่เคยพูดว่า girlfriend ทุกอย่างคือดนก็ค่อนข้างจะไปกินข้าวไปอะไรก็ฉันเอง ฉันเอง ฉันคิดว่าฉันดีอ่ะฉัน
ไปเลี้ยงเขาเหรอ
ไปดูแลเขา
ดูแลเขาแบบพอหลังๆเราก็ถามเขาแบบว่าไม่คิดจะเลี้ยงไอบ้างเลยเหรอ นี่ก็ถามตรง
หรือว่าเราไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาเลี้ยงหรือเปล่าดน
เนี่ยเขากำลังถามแล้วว่า
ว่า
แล้วแบบอยู่ไม่แบบ
มีไหมอะไรเงี้ย เขาก็พูดว่าก็ทุกร้านที่ดนไปอ่ะอยู่เป็นคนเลือก แล้วก็ไม่ได้แนะนำให้ใครรู้จักเลยแค่เพื่อนสนิทคนสองคนเท่านั้นเพราะหนูก็เลยไม่ได้มองว่าเป็น relationship อะไรเงี้ยไม่เลยอะไรเงี้ยประมาณนี้
ความสัมพันธ์อีกคนนึงที่เป็นเกือบจะไปเป็นเมียน้อย
เขาบอกเออเขากำลังจะมาไทยบาบาบาแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยถ่ายรูปมาอยู่ตรงระเบียงตรงแบบที่พัทยา
อ่า
อยู่มาไหมล่ะ
อืม
เดี๋ยวไอออกค่าแท็กซี่ให้
อ่า
รออะไรอะแม่
ไปเราก็ไป
ให้ไปกี่โมงพูดนี้เลย
หนูมันเลือดนักสู้
จำภาพได้ว่าคุยกันประมาณน่าจะไม่ถึง 20 นาทีอะ
ใส่กันเลย
จับหนูเป็นหมูหันแล้วอะจับหนูเป็นหมูหันอะใช้คำว่าจับหนูเป็นหมูหันอะ
พลิกตัวบรุมบรัมบรุมยกไปเออเอ้า อืม
ครั้งแรกก็3รอบ คือคนนี้เป็น the best sex
แต่ก็คือดีถูกไหมดีมาก
ดีมากพี่แล้วหนูเพิ่งเข้าใจการ burn อะคืออะไรอะแต่ไม่ได้ burn แบบใช้ลิ้นรัวนะเป็นแบบ
แล้วเออเข้าใจ
เป่าอย่างเงี้ย เป่าอะลายกระเด็นอะ
เขาเป็นหมอแคนมาก่อนปะ
<laughs> ก็เหมือนแคนนะพี่เออเหมือนแคน
ใช่เขาเป็นหมอแคนปะ ที่แบบยืนเด้าอยู่บน
อย่างนั้นนะพี่
เหรอ
เวทีเขาเป็นหมอแคนปะ
เสร็จอะแล้วเขาก็ลูดเราเหมือนเขากินเส้นสปาเกตตี้มั้ง
เฮ้ย เออ
แบบ
เต็มที่กับเรา
โอ้โหขนาดนั้นแล้วจนหนูแบบ
เออ
Can we take a break please กูไม่ไหวแล้วโอ้โหลูกสาวแบบขอร้องขอชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยกลับมาแล้วก็คิดว่าจะจบมั้งอุ้ยเขาทักมาตลอดเลยเขาทักนะ
เออเออ
เขาก็ติดใจเราล่ะ
เขาก็ติดใจ
เออ
มีอยู่วันหนึ่งก็เรียกเราไปปาร์ตี้กับเขากับเพื่อนเขา ซึ่งเขาเป็นวงแก๊งดีเจไนท์คลับสายฝออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ในนั้นก็จะมีแต่พวกดีเจดังๆแบบเราก็ไป
อืม
ในใจคิดว่าเขาพากูมาเปิดตัว
แนะนำกับเพื่อนอ๋อ
กับเพื่อนแน่ๆเลยเราก็รู้สึกไปแบบนั้น
เอ้ยเพราะมัน
เออ
private party มากๆพี่เขาก็กำลังฉ่ำเลย
เออ
ตาเขาก็เยิ้มเลย You so beautiful
เอาแล้ว
You so beautiful อยู่ทั้งคืนแล้วก็
พูดคำเดียวเนี่ยนะ
พูดคำเดียว You so beautiful
มึงลองดูดิมึง
มึงเป็นฝรั่งจริงปะวะไอ้เหี้ย พูดวนอยู่คำเดียว
ไอโอ๊ตมึงลองดิ
หน้าครึ้มๆตาเยิ้มๆตาเยิ้มๆเยิ้มเยิ้ม
เออมึงลองดู ทั้งคืนมึงลองดู
You're so beautiful
เออ
แต่อย่างนี้เลย
เออ
เสียงมันต้องแตกๆด้วยเสียงแตกๆ
ผ่านไปอีก 2 วิแม่งเอาอีกแล้ว
You're so beautiful
เหมือนมาก
เออ
ขณะที่กำลังจะกินข้าวเที่ยงพักเที่ยงมาสั่งปุ๊บ
เออ
มาเลยเขาเทคมา Who the f are you
โอ้ย
มาเลย
ทำไมผู้ชายใช้ศัพท์อย่างนั้นนะ
แต่ใช่พี่หนูก็งง Who the f are you แล้วก็ฮะ I'm sorry อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ Are you kidding me อะไรอย่างเงี้ย
อืม
No I'm real Who the f are you you แบบ you ไม่รู้หรอว่าเขาว่าแต่งงานแล้ว
อุ้ย
ขอ on แบบ phone ได้ไหมขอคุยเลย
เออ
หนูก็โทรหาเขาก็เป็นผู้หญิง ไม่รู้หรอกว่าเขาแต่งงานแล้วเขาเพิ่งแต่งงานกับฉันมาตึ๊ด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 เขาก็ดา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 
อืม
how long you ro อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จนเขาบินกลับผ่านไป2 เดือนเขาก็หายไปช่วงหนึ่งเขาก็กลับมาแล้วเขาก็บอกเขาก็ขอคุยว่าแบบว่าขอเจอก่อนได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ดันไปช่วงนั้นอ่ะแม่หนูมากรุงเทพหนูก็อยู่กับแม่เลยไม่ได้ไปเจอเขาก็เลยแบบก็ห่างกันไปเลย
อืม อืม
แต่ทุกวันนี้เขาก็
ยังติดต่อไหม
เข้ามาส่องเข้ามาก็ follow เราอยู่แต่เราไม่ได้ follow เขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าแบบเอาวันไหนเราสวยๆแล้วเอาละ <laughs> You so beautiful You so beautiful <laughs> อีกหนึ่งครั้งแล้วก็ไม่คุยอีกเลยเลย
อืม
แล้วก็วิดีโอคอลเซ็กที่ไม่ได้เจอกัน5 ปี
5 ปีคุยกัน5 ปีคุยกันเขาอยากแต่งงานกับหนูคุยกับแม่จะขอแต่งงานด้วยนั่นแต่ก็ไม่เคยเจอกันเลยไม่เคยมาหา
เขาไม่ได้มาไทย
ไม่มาไทยสัญญาว่าจะมาแต่เลื่อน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 ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเซ็กของเราก็จะเป็นแบบวิดีโอคอลเซ็ก
อื ม
มีที่ไหนมั่งวิดีโอคอลของ
เออ
มีเขาเป็นเหมือนนายตำรวจในสนามบินของเขาที่แคนาดาเลยค่ะก็แบบใน
หนูอะ
อืม
part ของข้างหน้าสุดข้างหน้าเป็นสายพานอ่ะ
อืม
ข้างหลังอ่ะเป็นห้องกั้นผ้าแบบเหมือนผ้าบางๆ something เราเป็นคน
เออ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 
naughty อ่ะเราก็แบบ baby Babe
เขาก็ตอก
เขาก็เลยขอ
ตอกเลยเหรอ
ตอกเลยตอกเลยเดี๋ยวนั้นเลยไม่ไหว
ในหน้าที่การงานเลย
ในหน้าที่การงาน แล้วก็
แล้วมันเฉี่ยวกระเป๋าผู้โดยสารไปไหมเพราะสายพานวิ่งตลอดนี่ใช่ไหม
ก็คิดอยู่นะว่า กระเป๋าที่กระเป๋าผ้าที่วางไว้ มันมีดอกขาวๆ
ทำไมมันมี อะไรขุ่นๆติด
บนทางด่วนด้วยนี่
ใช่ใช่ใช่บนทางด่วน แต่เป็นแบบทางด่วนต่างประเทศมันจะไกลๆมากๆพี่แล้วเลนมันเยอะๆ
แล้วเขาก็เอามือถือติด
มือถือติดแล้วก็ขับไปด้วยขับไปด้วยหนูบอกจอดมาบอกเอาจอดไม่ได้เดี๋ยวโดนจับ
ขับ
แปลว่ามันตอบโจทย์แบบกันและกัน
ใช่
มันถึงได้แบบตรงไหนก็ได้คือพอเห็นแล้วมันเหมือนแบบมันได้ไปหมดอะ
มันได้ไปหมด
มันกระตุ้นมันกระตุ้น
มันกระตุ้นแต่มันกลายเป็นว่ามันไม่มีโอกาสได้มาเจอ
ไม่เจอไม่เจอเขาสัญญาว่าจะมาก็ไม่มา สเปคเอา
นี่เท่าที่ฟังมานี่แทบจะ
งง
ผิวสี
ผิวสีไปหมดเลยนะ
เพราะมันเข้ามาอย่างนั้นหนูไม่ได้ชอบแต่นะแต่คือพอมันเข้ามาแต่แบบนี้เราก็เลยแล้ว
และสเปคจริงๆนะถ้าชอบจริงๆชอบจริงๆชอบเอเชียหรือว่าชอบสายฝอหรือว่าชอบผิวสีเลย
จริง ๆ ชอบโอ้โหสวิงคนไทยตอนคนนี้ตอนนี้หันมามองคนไทยแต่คนไทยไม่เลือกหนูแค่นั้นเองเขาไม่ชอบ
ไม่
ไม่
อาจจะไม่ได้แบบชอบ type แบบเราอะไรอย่างงี้
ใช่อะไรเงี้ยค่ะพี่สายแบบ
แต่ถึงบอกว่าสายฝอ love เขามากนะ เพราะว่าเขาคือ type นี้เลยอะ
เราแค่รู้สึกว่าคนที่ดูแลตัวเองเขารักตัวเองได้แสดงว่าเขาต้องใส่ใจตัวเอง คือมันจะพาเราเป็นมี motivation มี inspire ให้เราด้วยว่าเราต้อง
กูอยากอยู่กับมึงนะ
ใช่
กูยืนข้างมึงกูต้องรู้สึก proud อะว่าแบบนี่คือแฟนกูนะอะไร
นิดนึงประมาณนั้น หนูค่อนข้างจะอินกับฝั่งตะวันตก ฟังพงฟังเพลงดู NBA ฟังฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเรามันหรือดูหนังฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามัน flow กันไปได้มันก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นฝั่งตะวันตกก็ผู้ชายแบบพวกฝั่งฉะเชิงเทราฉะเชิงเทราฝั่งนี้
ตราด
ตราด
ระยอง
ระยองอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ทิศตะวันตก
แล้วแต่ก็สเปคก็เป็นไง ก็ไม่ยากแต่ก็
คือไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย ไม่ง่ายตรงที่ว่ามองเห็นภาพภายนอกก็ไม่กล้าเข้ามา
คือถ้าสมมติดูทั้งหมดแล้วอะชาวเน็ตไอ้หนุ่มฟังพี่นะ ถ้ามึงใจถึงอะ มึงเข้ามาเลย ตอนนี้เขาชอบหนุ่มไทยแล้ว
ชอบชอบ
ขอแค่ใจถึงพึ่งได้ เข้ามาคุยเข้ามาอะไรหน่อย
ดูแลตัวเองหน่อยจะอายุเยอะก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าคุณต้องแบบดูแลใส่ใจตัวเอง
มีอะไร
อย่าห้ามหนู คือหนูเคยเจอคนที่แบบว่าต้องเลิกเที่ยวข้าวสาร ห้ามแต่งตัวแบบนี้ ซึ่งตอนนั้นหนูถ่ายชุดว่ายน้ำห้ามใส่อะแล้วห้ามอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้
โลกมัน2,000กว่าแล้ว มันจะไป
หนูเจอแบบนี้
เขาจะแซบก็
ประมาณนี้
แซบไป
ใช่
ข้อดีข้อเสีย
ข้อดีข้อเสีย
ข้อดี
ข้อดี
ข้อดีคือสวยอะ
พี่ชอบที่หนูเป็นคนมั่นใจในตัวเองหนูเป็นคนมั่นใจในตัวเองอันนี้
คือบางคน
เป็นเรื่องที่ดี
บางคนอ่ะมันไม่ได้มาตรฐานความสวยของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ แต่พอเขามั่นใจปุ๊บอ่ะมันเลยอะไรดูดีไปหมดเลย หนูแต่งเสื้อผ้าหน้าผมหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออ่ะเป็นพี่อ่ะพี่ก็ยังต้องคิดว่าเออกูจะกล้าใส่ไหมหรือแบบกูจะแต่งออกมาแล้วกูจะดูดีไหมแต่พอหนูมั่นใจอ่ะเสื้อผ้าหนูแม่งดูดีทุกชิ้นเลย
ถูก ปีถ้าเทียบเท่าที่ฝั่งเขาดูแลผู้ชายแบบ
ไม่ได้หนูไม่ได้เปย์แบบว่าอุ๊ยกระเป๋า ไม่แต่แบบว่า
อยาก take care เขา
สามารถแบบไม่ได้มีวันพิเศษอะไรเลย แต่คิดเห็นสร้อยเส้นนี้แล้วคิดถึงเขาเราก็ซื้อให้แต่อาจจะไม่ได้แพงขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกดีเราก็ให้อะไรประมาณเนี้ย
อีกอย่างหนึงก็คือเขามีอาชีพการงานมั่นคง
มั่นคง
taste ดีอ่ะ taste ในการฟังเพลง taste ในการแต่งตัว
แล้วก็ข้อดีคือเขาสู้ทุกศึกจริงๆนะ
ใช่
แบบนึกออกไหมวะ
ข้อดีคือ
มึงนึกออกไหมวะ
หนูคือนักสู้
แต่ข้อเสียก็โหดเหมือนกัน
ข้อเสีย
เป็นคนอารมณ์รุนแรง
อารมณ์แรงกับผู้ชาย
เอาแต่ใจอย่างเงี้ยเหรอ
นิดนึงแล้วก็หนูเป็นคนตรงมากๆ
สมมติผู้ชายจะเลี้ยวซ้ายไม่ straight
แต่ตอนนั้นก็พยายามเบาลงแต่แค่รู้สึกว่าแบบเรื่องเวลานัดหมายหรือเรื่องการตรงต่อเวลาสำหรับหนูเป็นเรื่องสำคัญแต่หนูเสือกเจอคนที่แบบ late ครึ่งชั่วโมงไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรเงี้ยแล้วไม่มีคำขอโทษอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเราก็จะแบบใส่เลยแบบว่า you แบบ manage your way แบบ your time ยังไงแบบ you โตมายังไง you ทำงานยังไงอะไรเกิดอะไรเงี้ยดูเกิดมาที่บ้าน you เลี้ยงมาแบบเนี้ยตึ๊ดๆๆๆอย่างเงี้ยเราจะเป็นแบบนั้นนะตอนนี้ที่หนูจัดการอารมณ์ก็คือการที่แบบว่าส่วนใหญ่จะเดินออก ถ้าตอนนี้ปี๊ดทะเลาะเห็นเขาคุยกับผู้หญิงคนนี้เราก็จะแบบโอเคกูเดินออก
แล้วเขาควรจะทำยังไงให้หนูอารมณ์เย็นลงเช่นแบบ You so beautiful It's okay
อยู่ทั้งวัน
เขาก็จะหายโกรธเที่ยวเก่งไหม เที่ยวเก่งเที่ยวเก่งครับผู้ชายที่ไม่ชอบผู้หญิงเที่ยวก็อาจจะแบบ
แต่ตอนนี้เบาลงจากเมื่อก่อนก็ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยลุยตะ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 ลุย
เดี๋ยวนี้ทุกจันทร์อังคารพุธ เปลี่ยนวันเหรอสลับเหรอ
ไม่หยุดเบาลง
เบาลงเบาลงแบบ
เข้าใจยากจังวะ
You so beautiful
อ่ะคราวนี้จะไปเจอล่ะ
จะนี่เปิดวาร์ปเลย
โคตรสวย
ลิลี่ดอลลี่ดอลลี่
โอเคเจอแล้ว
เยี่ยเป็นฟูแม่งอยู่ทั้งเทปเลย
อุ้ยเซ็กซี่
ประมาณนั้นก็คนก็จะมองว่ามันเซ็กซี่แบบ
เฮ้ยไม่แบ่งเลยเหรอ
บาดึมอารึมบารึมบารึม
โอ้กูรู้แล้วทำไมคนนั้นแม่ง Highway to Hell กูรู้ละเป็นกูก็ Highway to Hell เป็นกูก็ Highway to Hell
คือเขาแต่งแบบสุดอะแล้วเป็นสายเปรี้ยวมาเลยคือกูชอบแบบนี้กูมีความสุขกับแบบนี้แต่พี่ชอบนะหนูมีความสุขกับร่างกายตัวเองที่รู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราอะ
อ่ะเราไปเจอที่ไหน
เจอก็เข้าสารแต่เข้าสารจะไปเส้นรองเพราะว่าจะไปสติว่าอะไรก็จะมีร้านประจำอยู่ที่ฝั่งเส้นรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสุขุมวิทก็ฝั่งสุขุมวิท number ต้นๆ
โอเค
11 13 39อะไรอย่างเงี้ยเจอได้อ่ะกลางวันก็สวนชอบเดินสวน อ่ะแล้วก็จะมีร้าน
เดินสวนกันอย่างเงี้ยเหรอแล้วจะทักกันยังไง
ใช่ฮัลโหล how are you
ต่อ สวนจตุจักร
สวนจตุจักรแล้วก็
เสาร์อาทิตย์เงี้ยเดินสวนจตุจักร
ค่ะแล้ว
ร้อน
ก็ร้อนแล้วก็เดินแล้วชิลแล้วก็เรื่อยๆจอยๆก็ลอยๆก็ยิ้มให้ทุกคนสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ลอย
แต่คุยแต่
จะไม่งั้นหน้ามันจะดุไง
หน้ามันจะดุใช่ใช่มันหน้าดุหน้าดุมากเพื่อนบอกหน้าเหวี่ยงมากประมาณ
อ่ะก็ไม่ยาก
ไม่ยากถ้าชอบ DM หาได้
DM หาได้ส่วนใหญ่จะเล่น IG กับ TikTok ประมาณนั้นใช่
ขอบคุณร้านนะครับชักกระบุมชักกระบุม
ไม่ใช่ขอบคุณร้านมาริจิมาริจิอยู่ที่สุขุมวิท36นะคะชั้น2
อย่างหนึ่งต้องชมนะ อาหารยังไม่ได้กินนะแต่ว่ากาแฟอร่อยมาก
เครื่องดื่มดีใช่
กาแฟอร่อยมาก
แล้วชอบ
ไอ้เหี้ยคาราเมลเมื่อกี้แม่งดูดไปคำแรกขึ้นสมองเลย
แล้วชอบที่แบบ เลิศเลยใช่ไหม
พอคำสองขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์เลยเหี้ย หมายถึงว่ากูมีความสุขกูฟิน
เออ
กลิ่นคาราเมลมันไหม้แบบกำลังหอมกำลังดีมากเลยอ่ะ
มัน ใช่ไหมมันเลิศมาก
อร่อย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 
มากันได้แล้วก็ร้านน่ารักด้วยมันเหมือนแบบเหมือนป่าแบบกลางกรุงเหมือนกันนะสวยนะ
เอาจริงป่ะเหมือนห้องนอนกูเลย
แบบนี้ใช่ไหมเขียวๆอุ้ยเหรอ
เนี่ยห้องนอนกูอย่างนี้เลย เนี่ยถามไอ้บัสดิบัสเคยขึ้นไปถ่ายไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง
จะได้มีโอกาสเห็นไหม
มึงขึ้นมาโดนแน่ ว้า
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นค่ะ
อุ้ย
เอ้ย
ทำปะด้วย